น้ำตาลเคี่ยวข้นๆสำหรับทำยำแซ่บๆนำน้ำมะขามเปียกน้ำมะขามเปียกวันนี้ป้าใช้แบบสำเร็จรูปเทรวมกันกับน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือสูตรอยู่ใต้คลิปนะเปิดเตาใช้ไฟอ่อนคนๆๆจนกระทั่งน้ำตาลละลายหมดและส่วนผสมเดือดเบาๆเมื่อเดือดแล้วมันจะค่อนข้างข้นให้เติมน้ำลงไปปริมาณน้ำที่ใส่ปรับได้ตามความข้นหนืดของน้ำตาลเคี่ยวที่ต้องการ เมื่อเติมน้ำลงไปแล้วคนๆๆจนกระทั่งส่วนผสมเดือดอีกครั้งปิดเตาพักทิ้งไว้จนกระทั่งอุ่น นำน้ำตาลปี๊บใส่เครื่องปั่นตามด้วยน้ำมะขามเปียกที่เคี่ยวไว้ปั่นจนเนียนเข้ากันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำตาลเคี่ยวข้นๆรสชาติเขาจะหวานๆเปรี้ยวนิดๆการใช้งานน้ำตาลเคี่ยวตักตัวน้ำตาลเคี่ยวใส่ชามปริมาณตามชอบใส่มากหวานมากใส่น้อยหวานน้อยนะคะจากนั้นบีบน้ำมะนาวสดลงไปมะนาวตามชอบได้เลยนะคะเนื่องจากน้ำตาลเคี่ยวเนี่ยเขาจะมีความเปรี้ยวไม่เยอะใครอยากให้น้ำตาลเคี่ยวเปรี้ยวขึ้นสามารถเพิ่มปริมาณน้ำมะขามเปียกได้ใส่น้ำปลาคนจนกระทั่งน้ำตาลเคี่ยวละลายหมดแล้วชิมรสชาติดูถ้ายังไม่ถูกใจก็ปรุงเพิ่มนะคะใส่พริกคนให้เข้ากันจากนั้นใส่วัตถุดิบสำหรับทำยำลงไปคลุกเคล้าให้เข้ากันจัดเสิร์ฟกินได้
ใส่